การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยม ระดับก่อนประถมศึกษา กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวนีขานโส ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบัวขาววันครู สองพันห้าร้อย สพปกาฬสินธุ์เขต สาม สำหรับการบริหารจัดการชั้นเรียน ระดับก่อนประถมศึกษา ดิฉันได้ใช้รูปแบบของทีมเสาโมเดล และใคร่ขออนุญาตนำเรียนถึงที่มาของพยัญชนะแต่ละตัวที่หลอมรวมกันเข้าเป็นทีมเสาโมเดลดังต่อไปนี้ค่ะ การบริหารจัดการชั้นเรียน ทีมเสาโมเดล T เทคโนโลยีโดยนำเทคโนโลยีจัดประสบการณ์เช่นการสอนออนไลน์ อัดคลิปการสอน และการนำเสนอผลงานการเล่านิทาน และจัดกิจกรรมอื่นๆ ลง YouTube Facebook และกลุ่ม ไลน์ เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจความเป็นผู้นำกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสมตามวัย และจัดประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียนติดตามพฤติกรรมของผู้เรียน ประสานงานสื่อสารการจัดกิจกรรม หรือสอบถามและสร้างความเข้าใจประสานความร่วมมือ โดยผ่านกลุ่มไลน์ผู้บริหารครูผู้ปกครอง เครือข่ายครูปฐมวัยระดับเขต
E Exhibition
การจัดนิทรรศการ การนำเสนอผลงานเผยแพร่ลง YouTube Facebook กลุ่มไลน์ เป็นบรรยากาศแห่งความสำเร็จ บรรยากาศที่ผู้เรียนผู้ปกครองเกิดความประทับใจในผลงานและความสำเร็จในผลงานที่ทำ ซึ่งส่งผลให้ผู้ปกครองสนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนและผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้น A Attention ความเอาใจใส่ในการจัดการเรียนรู้ของครูและผู้เรียน รวมทั้งมีการนิเทศกำกับติดตามในสายชั้นผู้บริหารและคณะกรรมการนิเทศภายใน และจากสพปกาฬสินธุ์เขตสาม ดังนั้นข้าพเจ้าจึงให้ความสำคัญในการจัดชั้นเรียน ส่งผลให้ผู้ปกครอง ผู้เรียนชุมชนมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด M Motive การสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้เรียนอยากรู้อยากเห็น ครูเป็นผู้ดูแล อำนวยความสะดวกให้คำแนะนำ และสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้เรียนตระหนักและมีความรับผิดชอบต่อตนเอง เพื่อนและสังคม ดังนั้น ผู้เรียนจึงต้องมีวินัยในตนเองและรู้จักเรียนรู้ ตลอดจนเรียนรู้จากการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ S Skill การพัฒนาทักษะด้านภาษา การสื่อสาร การเชื่อมโยงข้อมูล การสังเกต การคิดวิเคราะห์ การจำแนกเปรียบเทียบ ข้าพเจ้าจะกระตุ้นให้ผู้เรียน เกิดความอยากรู้อยากเห็นสนใจที่จะเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบโครงงาน การทดลองการเล่นเกม โดยเปลี่ยนเทคนิควิธีการจัดประสบการณ์ในลักษณะต่างๆ A Application การประยุกต์ใช้ผสมผสานกับ Academic การจัดการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำมาจัดประสบการณ์ดำเนินการไปอย่างราบรื่น และผู้เรียนเกิดพฤติกรรมตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ในหลักสูตร โดยยึดหลักการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ และ O Organization การบริหารจัดการองค์กร ดิฉันได้มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้ครบทั้งสี่ด้าน คือด้านร่างกาย อารมณ์สังคม และสติปัญญา ด้านร่างกายมีการตรวจสุขภาพชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง นอกจากนั้นยังมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย ด้านอารมณ์มุ่งสร้างสุนทรียะทางอารมณ์ให้เกิดกับผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ด้านสังคมได้ฝึกการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทั้งในสังคมขนาดเล็ก ในห้องเรียน และสังคมในระดับโรงเรียนยอมรับในกฎกติกาต่างๆ ด้านสติปัญญามีการศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องตลอดปี และประเมินพัฒนาการผู้เรียนครบทุกด้าน ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการชั้นเรียนโดยใช้รูปแบบทีมเสาโมเดล ส่งผลต่อผู้เรียนตนเองโรงเรียนชุมชนดังต่อไปนี้ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินระดับภาค กิจกรรมสร้างภาพฉีกตัดปากกระดาษ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเอ็ด และ หกสิบห้า ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติ กิจกรรมปั้นดินน้ำมันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า ตนเองได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลครูพี่เลี้ยงดีเด่น ประจำสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด รางวัลผู้สนับสนุนการจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แอล ที Local Trainer โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย สพปกาฬสินธุ์เขตสาม รางวัลครูผู้ที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการดูแลจัดประสบการณ์เรียนรู้และการเล่นเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยระดับจังหวัดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูผู้สอนนักเรียนเหรียญเงินกิจกรรมปั้นดินน้ำมันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า และรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award รองชนะเลิศเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับก่อนประถมศึกษาด้านบริหารจัดการระดับชาติครั้งที่เก้าโรงเรียนมีผลการประเมินภายนอกรอบสามจากสมศอยู่ในระดับดีมากทั้งระดับปฐมวัยและประถมศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลระดับยอดเยี่ยมการจัดนิทรรศการแสดงผลงานหัวข้อบ้านแห่งอนาคต ในงานเทศกาลวันนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากสพปกาฬสินธุ์เขตสาม รางวัล OBEC Award รองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งที่แปดโรงเรียนดีเด่นด้านบริหารจัดการห้องเรียนคุณภาพระดับปฐมวัยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของสพปกาฬสินธุ์เขตสาม และผ่านการประเมินรอบสามบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลต่อชุมชนโดยใช้หลักการสองประสานบ้านโรงเรียน ชุมชนให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆ และมีความศรัทธาเชื่อมั่นในระบบการบริหารจัดการศึกษาของสถานศึกษา ส่งบุตรหลานเข้าเรียนทั้งในและนอกเขตบริการ ดังจะเห็นได้จากการให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ ตามวาระและความเหมาะสม
ทีมเสาโมเดล
คือการหลอมรวมความร่วมมือของทุกฝ่าย คือผู้บริหารเพื่อนครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ท่านคณะกรรมการที่เคารพคะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันได้ปฏิบัติตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปี ของการทำหน้าที่แม่พิมพ์ของชาติ ได้พัฒนาตนเองจนเกิดผลสัมฤทธิ์ในด้านต่างๆ ดังกล่าวมาแล้ว ดิฉันขอตั้งปณิธานจะมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงาน และเป็นข้าของแผ่นดินที่ดีตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ